สำบายดี สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้ามาเอาผักสะเดาไปลวก ได้มาถุงใหญ่หนึ่งพี่น้องมาเนี่ย ยอดนี่ แซ่บโพดแซ่บว่า จนว่าไปเอาอีกเบิ่งแหน่ยอดแต่ละยอดนะโอ้ยอ่อนคักแท้เนาะอ่อนซ้อนหลาย อ่อนๆเด้พี่น้อง อ่อนอีหลี เหนือคำบรรยาย หน่วยต้มไปแล้วหม้อหนึ่งเนาะพี่น้อง ต้มไปแล้วหม้อหนึ่งพี่น้อง เพราะว่า เว้าไว้ซื่อๆบ่แน่หน่วยสิได้ไปลงไปวัดเนาะพี่น้องเนาะแกงลงวัดจักหม้อเอาไปสู่พี่สู่น้องลุงป้าน้าอาเพิ่นกินอยู่ทางวัดเนาะเข้าพรรษานี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่ทันได้รู้เลยว่าสิได้ไปหรือบ่ได้ไป คันได้ไปก็ถือว่าเป็นบุญเนาะจ้ะของเฮา คันบ่ได้ไปก็ บ่แน่ให้ผู้เพิ่นไปได้ก็ให้เพิ่นใส่หม้อติดรถไปนำไปแจกเพิ่นกินเอาไปเฮ็ดโรงทานแจกเพิ่นกินเนาะพี่น้อง มันเข้าพรรษากินของแซ่บบ้านเฮาแล้วเนาะออมขี้เหล็กแล้วใส่หมูสามชั้น อ่อนๆเลยพี่น้องอ่อนซ้อนหลาย อันแก่เฮาก็บ่เด็ดเนาะเฮาก็เด็ดเอาอ่อนๆมันยอดมัน แม่นยอดมันยอดขี้เหล็ก <laughs> สะอ่อนเบิ่งแหน่พี่น้องกำลังจอดอกเด้ กำลังจอดอกแล้วหน่อยใส่เบิ่ง อ่อนๆ นี่เนาะพี่น้อง เป็นหยังหน่อยคือว่าลังจอดอกหน่อยใส่เบิ่งคักๆเนาะจ้ะพี่น้อง ดอก สะเดาล้วนๆเห็นเนาะพี่น้อง หน่อยก็สิลวกเอาไว้กินได้นี่พี่น้อง เนาะจ้ะสิเด็ดเอาแต่ใบมันไว้ต้ม แต่ว่าดอกมันก็สิอันใส่ให้เพิ่นอยู่ต้มใส่ให้เพิ่นอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง อ่อนซ้อนบ่พี่น้องเบิ่งแหน่ แกนดอกมันทั้งนั้นเลยนี่จักหน่อยนี่ถ้าเป็นหมากได้เอาไว้แกงกะทิแห้งแซ่บพี่น้อง เนาะ อ่อนซ้อนหลายดอกทั้งนั้นเลยพี่น้อง เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละ